Yeah.
ครับก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาสรุป ค่าใช้จ่ายรถใช้งาน หนึ่งพัน กิโลแล้ว ตอนนี้ของผมได้ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลแล้วนะครับ ก็ไปใช้บริการของศูนย์ยามาฮ่ามาเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาบอกค่าใช้จ่ายจากศูนย์บริการนะครับ ว่าเขาทำอะไรไปบ้างนะครับสำหรับรถ หนึ่งพัน กิโลแรก ก็ ก่อนที่ผมจะไปนะครับ รถผมได้ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กิโล หนึ่งพัน เนี่ยแหละ ประมาณ หนึ่งพัน ก็จะมีระบบแจ้งเตือนที่หน้าจอนะครับ ก็จะมีระบบออยกระพริบ ก็เหมือนเตือนน้ำมันนี่แหละ ว่าให้ทำการเข้าตรวจเช็คระยะเมื่อครบกำหนด รถใหม่ก็ประมาณ หนึ่งพัน กิโลที่เขาบอกบอกไว้ ก็ผมเลยมาสัก สามสี่ร้อย กิโล ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เพิ่งไปเข้ามาก็เสร็จเรียบร้อย ทางศูนย์บริการก็ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ก็จะมีอยู่สี่รายการ จะมีเอ่อมีน้ำมันเฟืองท้าย หนึ่งร้อยซีซี สองขวด ขวดละห้าสิบบาท แล้วก็น้ำมันนะครับ เป็นน้ำมัน น้ำมันเครื่อง ที่ทางศูนย์ยามาฮ่าใช้ ก็เป็นสังเคราะห์แท้ ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่า ก็เพื่อนๆคนไหน มีแนะนำตัวไหนบ้างครับ เพื่อนๆคนไหนใช้อันไหนก็ลองคอมเมนต์บอกได้ แนะนำได้นะครับ บางทีผมก็ไม่รู้เนาะ ว่าครั้งต่อไปเนี่ยเราต้องใช้บริการศูนย์ต่อไปหรือเปล่า หรือ หรือว่าเราหาเปลี่ยนเองจากร้านข้างนอกอย่างเงี้ย มันมีชุดไส้กรองอีก อีกหนึ่งชิ้น แล้วก็โอลิง สามสิบบาท นี่ครับเป็นค่าใช้จ่ายของศูนย์บริการของยามาฮ่า นี่รถ หนึ่งพัน กิโลแรกนะครับ เข้าเช็คระยะ ที่แรกเขาก็ถามว่าจะเอาเป็นน้ำมันธรรมดา ถ้าธรรมดามันประมาณรวมทั้งหมดอะ รวมทั้งหมดก็จะประมาณหกร้อยเจ็ดสิบ เขาก็เลย ผมก็เลยบอกว่าเอาเป็นดีๆ แบบดีๆไปแบบพรีเมียมไป ก็เพิ่มมาอีกสามร้อยเป็นเก้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อนๆคนไหนใช้ตัวนี้อยู่ครับ มันมันดีหรือเปล่า ก็ฝากคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้นะครับ เผื่อ คนไหนมีความรู้เรื่องรถ การใช้งานน้ำมันเครื่องเนี้ย ใครใช้มาหลายๆกิโลเนี้ย แล้วมีข้อดีข้อเสียยังไงช่วยบอกหน่อยครับ สำหรับ XMAX ประมาณนี้เลย รอบต่อไปเขาน่าจะนัดประมาณ สี่พัน กิโลครับ เพื่อนๆว่า ควรจะไปที่ศูนย์บริการไหม หรือถ้าเราไม่ไปจะเกิดอะไรขึ้น จากประกันประกัน รถเราจะขาดหรือเปล่าอย่างเงี้ย ใครมีคำแนะนำดีๆก็ช่วยบอกด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอ บอกแต่เพียงเท่านี้นะครับ ว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ช่วยฝากช่วยช่วย กดไลค์ช่วย Subscribe ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณครับ
Yeah.